สวัสดีครับ วันนี้ช่างขามก็มีมีดมาแบ่งปันเช่นเคยนะครับ เป็นมีดพกขนาด 10 นิ้วนะครับ เอาไว้ใช้ช่วงสิ้นปีนะครับ ช่วงปีใหม่นะครับ อันนี้ก็ขัดขาวนะครับ ขาวจนเหมือนกระจกเลยเงานะครับ เงาจนเห็นคนถ่ายเลยนะครับ คนใช้เลยนะครับ ความยาวขนาด 10 นิ้วนะครับ สันหนา 2-3 มิลนะครับ ด้ามไม้ประดู่ฝักไม้สักทองนะครับ อันนี้เอาไว้ใช้ช่วงปีใหม่นะครับ ช่างขามลดราคาพิเศษนะครับ ปกติ 990 วันนี้ลดราคาให้เหลือ 900 บาทนะครับ รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ รับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับ มีดช่างขามนะครับ ฟันไม้ฟันอะไรได้หมดนะครับ แต่เล่มนี้ก็เหมาะสำหรับการลาบการซอยจุอะไรต่างๆ เพราะสันไม่ค่อยหนานะครับ เดี๋ยวมาทดสอบความคมให้ดูนะครับ นะครับคมหวานเลยนะครับ นะครับฝักไม่หลวมนะครับ เหมาะสำหรับช่วงปีใหม่นะครับ สนใจทักไลน์นะครับ หรือโทรมาได้นะครับ ก่อนที่ขนส่งจะปิดนะครับ อีก 2-3 วันนะครับ เอาไว้ลาบ เอาไว้ซอยจุ เอาไว้ใช้งานนะครับ ลดราคาพิเศษนะครับ เหลือ 900 บาทนะครับ รวมส่งเก็บเงินปลายทาง รับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับ มีดช่างขามทำจากเหล็กแหนบนะครับ รับประกัน